สวัสดีค่ะสำหรับการเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะคือเรื่องวิวัฒนาการของตัวอักษรจีนเรามีข้อมูลจากบทความเอกสารเกี่ยวกับภูมิศาสตร์วัฒนธรรมจีนมาดูกันค่ะ
ครับผม
ตัวอักษรจีนนี่ ถือว่าเก่าแก่มากนะคะแล้วก็มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกด้วยเขาว่ามีตั้ง 60,000 ตัว
โอ้โห เยอะมากครับ
แต่ว่าเอาจริงๆที่ใช้กันบ่อยๆนะคะก็ราวๆ 6,000 ตัววันนี้เราก็จะมาลองไล่ดูกันนะคะว่ามันเปลี่ยนมายังไงบ้างให้แบบเข้าใจง่ายๆตั้งแต่โบราณเลยจนมาถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือการเปลี่ยนแปลงจากที่เป็นอักษรภาพนะครับ ค่อยๆ กลายมาเป็นตัวอักษรทรงสี่เหลี่ยมที่เราเห็นกัน ที่ใช้ขีดๆประกอบกันที่เขาเรียกว่าฟองควายหวนจือ
方块文字
ครับผม ฟองควายจือซึ่งการเดินทางนี้โอ้โห ยาวนานกว่า 3,500 ปีเลยนะครับ
โห 3,500 ปี งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกสุดเลยที่เก่าแก่ที่สุดที่เราเจอคือเจียวกูหวนใช่ไหมคะ อักษรกระดองเต่า
ถูกต้องครับ เจียกูเหวินเนี่ยอายุเกิน 3,500 ปีนะครับ เขาไปเจอกันที่ซากเมืองโบราณ ชื่ออินซือ สมัยราชวงศ์ซาง
อ๋อ ราชวงศ์ซาง
ครับ เป็นอักษรที่สลักบนกระดองเต่าแล้วก็พวกกระดูกสัตว์ ส่วนใหญ่เลยนะ ใช้บันทึกคำทำนาย คือสมัยนั้นผู้ปกครองเขาเชื่อเรื่องเทพเจ้าภูตผีมาก
ต้องเสี่ยงทายก่อน
ใช่ครับ จะทำอะไรก็ต้องถามฟ้าดินก่อน
มีเรื่องน่าสนใจด้วยนี่คะว่าตอนแรกที่เจอคนไม่รู้ว่าเป็นอะไร คิดเป็นกระดูกมังกร
ใช่ ใช่ครับ เอาไปบดทำยาด้วยนะ
โห เกือบไปแล้วนะคะ
เกือบไปครับ จนกระทั่งปี 1899 มีพ่อค้าชื่อหวังอีหลง เขาเป็นนักสะสมของเก่าด้วย เขาสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ มันมีรอยสลักเหมือนตัวหนังสือ
อ๋อค่ะ
การค้นพบนี้เลยสำคัญมาก พลิกความเข้าใจประวัติศาสตร์ยุคซางไปเลยครับ
แล้วเจอกันเยอะไหมคะพวกกระดูกพวกนี้
ตอนนี้เจอ 150,000 กว่าชิ้นแล้วครับ
โอ้โหเยอะมาก
ครับ มีตัวอักษรที่แบบไม่ซ้ำกันเลยนะ ประมาณ 4,500 ตัว
อือหือ
แต่ว่าที่เรารู้ความหมายจริงๆก็พันกว่าตัว
อ๋อยังไม่ครบ
ครับ ส่วนใหญ่ก็ยังดูเป็นภาพอยู่เลย ถือเป็นรากฐานสำคัญเลยครับ ของการศึกษาประวัติศาสตร์จีนยุคโบราณ
ค่ะจากกระดูกก็มาสู่โลหะจินเหวิน
ครับผม สมัยซางต่อมาถึงราชวงศ์โจวก็มีจินเหวิน หรือบางทีก็เรียกจงติ่งเหวิน อันนี้เป็นอักษรที่ หล่อลงบนภาชนะสำริดเลย
อ๋อหล่อเลยไม่ได้สลัก
ครับ ไม่ได้สลัก เหมือนพวกหม้อสามขาที่เรียกว่าติ่ง หรือว่าระฆังจง ลักษณะเส้นมันก็จะดู หนาๆหนักๆหน่อย เป็นผลจากการหล่อนะครับ
ค่ะแล้วเขาใช้บันทึกอะไรคะ
ก็พวกคำสั่ง พิธีกรรม เรื่องสงคราม การแต่งตั้งขุนนางอะไรแบบนี้ครับ
อือหือแล้วทีนี้ตัวอักษรเริ่มมาเป็นระบบเป็นมาตรฐานเดียวกันตอนไหนคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ คือสมัยราชวงศ์ฉิน พอจินซีฮ่องเต้รวมแผ่นดินได้สำเร็จประมาณ221 ปีก่อนคริสตกาล
ค่ะ
ก็มีการปฏิรูปตัวอักษรครั้งใหญ่เลย มหาเสนาบดีหลี่ซือเนี่ยเขาปรับปรุงจากอักษรเดิมที่เรียกว่าต้าจ้วนต้าจ้วนทำให้มันง่ายขึ้น แล้วก็เป็นรูปแบบเดียวกัน เกิดเป็นเสี่ยวจ้วนหรือจ้วนเล็ก
อ๋อ เสี่ยวจ้วน
ครับ นี่คือครั้งแรกเลยที่มีอักษรมาตรฐานใช้ทั่วประเทศจีนเป็นทางการ ถือเป็นเครื่องมือรวมชาติเลยนะ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุด คือลี่ซู อันนี้เหมือนหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมคะ จากภาพมาเป็นสัญลักษณ์
ใช่เลยครับ ลี่ซู หรือบางทีแปลว่า อักษรธาตุอักษรเสมียนเนี่ย มันเริ่มพัฒนามาในสมัยฉิน พร้อมๆ กับเสี่ยวจ้วนนั่นแหละครับ มีตำนานเล่าว่ามีนักโทษคนหนึ่งชื่อเฉิงเหมี่ยว เขาเห็นว่าเสี่ยวจ้วนยังเขียนช้าอยู่
อ๋อ เขียนยากไปหน่อย
ครับ ไม่สะดวกทำงานเอกสาร ก็เลยปรับปรุงให้มันเขียนง่ายขึ้น เร็วขึ้น คือเปลี่ยนจากเส้นโค้งๆมนๆให้มันเป็นเหลี่ยมๆตรงๆมากขึ้น
แล้วฮ่องเต้ว่าไงคะ
จินซีฮ่องเต้ชอบมากครับ เพราะว่ามันทำให้งานราชการเร็วขึ้นเยอะ ก็เลยเรียกว่าอักษรลี่ซู เพราะคนคิดเป็นลี่ที่แปลว่าทาสหรือเสมียนชั้นผู้น้อย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้แหละครับ คือเส้นแบ่งสำคัญเลยนะ ระหว่างอักษรยุคโบราณกับยุคปัจจุบัน เพราะมันเริ่มทิ้งความเป็นภาพวาดไปเยอะแล้ว
การเปลี่ยนเป็นเหลี่ยมๆตรงๆนี่เองที่ทำให้มันพัฒนามาเป็นแบบที่เราเห็นทุกวันนี้
ถูกต้องครับ จากลี่ซูนี่แหละ ก็พัฒนาต่อมาเป็นขายซู
ไขสู้
ครับ หรืออักษรบรรจง อักษรมาตรฐาน เป็นแม่แบบของอักษรจีนปัจจุบันเลย เริ่มมีปลายปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก แล้วก็ใช้กันแพร่หลาย สมัยวุ้ยจิ้นหรือสามก๊กอะครับ
ลักษณะเด่นคือยังไงคะ
เส้นตรง ชัดเจน ประกอบกันเป็นสี่เหลี่ยมสมดุล อ่านง่าย แต่ว่าคนก็อยากเขียนเร็วขึ้นอีก
ใช่ค่ะ บางทีก็ต้องรีบจด
ครับ ก็เลยมีรูปแบบอื่นพัฒนามาคู่กัน คือเฉาซู หรืออักษรหวัด
อ๋อ ที่เส้นตวัดตวัดต่อต่อกัน
ใช่ครับ แล้วก็มีสิงซู อันนี้จะอยู่กึ่งๆ ระหว่างไขซูกับเฉาซู คืออ่านง่ายกว่าเฉาซู แต่ก็เร็วกว่าไขซู
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นมีทั้งตัวเต็มตัวย่อ มันต่างกันยังไงคะ มาจากไหน
ตัวไขซูที่เราพูดถึงเนี่ยแหละครับ คือต้นแบบของอักษรตัวเต็มหรือฝานถี่จื่อที่ใช้กันมานานมาก แต่ว่าบางตัวขีดมันเยอะไงครับ
ใช่ค่ะ เขียนยากเรียนก็ยาก
ครับ ในศตวรรษที่ 20 รัฐบาลจีนก็เลยส่งเสริมแล้วก็ประกาศใช้อักษรตัวย่อหรือเจียนทีจื่อคือลดจำนวนขีดลงเพื่อให้คนรู้หนังสือมากขึ้น เรียนง่ายขึ้น
อ๋อ เพื่อการศึกษาเลย
ใช่ครับ ตอนนี้ตัวย่อก็เป็นมาตรฐานในจีนแผ่นดินใหญ่ สิงคโปร์ ส่วนตัวเต็มก็ยังใช้กันที่ฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวัน แล้วก็คนจีนในต่างประเทศบางกลุ่มครับ
แล้ววิธีการสร้างตัวอักษรจีนล่ะคะ พอจะสรุปหลักๆได้ไหมคะ
ได้ครับ หลักๆก็มี สี่วิธีนะครับหนึ่งคือเซี่ยงสิง อันนี้คือวาดเลียนแบบรูปทรงเลย เช่น ชันที่เหมือนภูเขา
อ๋อ เหมือนภาพวาด
ครับ สองคือจื่อชื่อคือใช้สัญลักษณ์ชี้บอกความหมาย เช่น เร่นที่แปลว่าคมมีด ก็คือเอาตัวเตาที่แปลว่ามีด มาเติมจุดชี้ตรงคมมีด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สามคือหุยอี้ อันนี้รวมความหมาย เช่น หมิงที่แปลว่าสว่าง ก็มาจากรื่อพระอาทิตย์ รวมกับเยื่อพระจันทร์
เห็นภาพเลยค่ะ สว่างเลย
ครับผม และ 4 คือสิงเซิง อันนี้เจอเยอะสุดครับ คือรวมส่วนบอกความหมายกับส่วนบอกเสียงอ่าน เช่นคำว่าหูที่แปลว่าทะเลสาบ ก็มีส่วนสุยที่แปลว่านาม บอกความหมาย กับส่วนหู บอกเสียงอ่าน
อ๋อ มีทั้งความหมายและเสียงในตัวเดียวกัน
ใช่ครับผม
โห ฟังดูแล้วเป็นการเดินทางที่ยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ จากภาพบนกระดูกเมื่อหลายพันปีก่อน เปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆ จนเป็นระบบตัวอักษรที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ใช่ครับ คือตัวอักษรจีนนี่ไม่ใช่แค่เครื่องมือบันทึกประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมนะครับ แต่มันยังสะท้อนการปรับตัว การมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีอิทธิพลต่อเพื่อนบ้านด้วยนะ อย่างเกาหลี ญี่ปุ่น เวียดนามสมัยก่อน แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในภาษาทางการของ UN ด้วย
นั่นสิคะ ก็น่าคิดต่อไปนะคะว่า ระบบการเขียนที่ทั้งเก่าแก่ทั้งปรับตัวเก่งขนาดนี้ในยุคดิจิตอลที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็วไปหมดเนี่ย มันจะมีบทบาทหรือเปลี่ยนหน้าตาไปอีกไหมในอนาคต นี่คือสิ่งที่เราได้มาสำรวจเชิงลึกกันในวันนี้จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ